เปิดภาพชีวิตคู่ของฝนธนสุนทรและเออุไรมนัสค่ะคบกันมา 20 ปีก่อนจะขอแต่งค่ะต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮาของโลกโซเชียลหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งคนดังอย่างฝนธนสุนทรควงแฟนสาวหล่ออย่างคุณเออุไรมนัสมาเปิดใจผ่านทางรายการเป็นรายการเกี่ยวกับชีวิตคู่นอกจากนี้ทางด้านของสาวหล่ออย่างเอเนี่ยยังทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานด้วยแล้วค่ะท่ามกลางสร้างความฮือฮาที่แบบว่าแฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับดีจริงๆในเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาหลังจากมีชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งคู่แต่ในวันนี้ทางทีมงานน่ะจะพักในเรื่องของดราม่าทั้งหมดไว้ก่อนแล้วค่ะพาทุกท่านมาดูชีวิตที่ลงตัวของทั้งคู่เพราะกว่าจะมีวันนี้ได้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมามากกว่า 20 ปีค่ะแถมในทุกๆครั้งเจ้าตัวทั้งสองคนเนี่ยก็ยอมรับเลยนะคะว่าคอย support แล้วก็ดูแลกันแบบนี้เนี่ยมาโดยตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดทั้งเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นต้นแบบความรักที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ